สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้มีงานไลฟ์สดน้ำไลฟ์สดใน YouTube นะครับช่องชนชนบอลไซร้อยเอ็ดนะครับเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาจะมีการสนกันทางไลฟ์สดใน YouTube นะครับ แจ้งมาอยู่นะไม่อยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สูงประมาณร้อยสามลูกสาวช้างอุดรแม่เผือกนะ สาวช้างอุดรแม่เผือกโอ้เขาดีนะเขาแก้วเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ เล็บแก้วเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ จมูกปอดดีไม่มีจุดกะนะครับกระดานหลังไงนะครับเปิดราคาอะไรไปไหนนะครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันนะครับสี่หมื่นมันหางยาวดีนะครับ สี่หมื่นห้าพันเอาขวัญสองทางมีนะครับ เบื้องกระดานหลัง สี่สิบห้านะครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
แปดเก้าหนึ่งเจ็ด
แปดเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับสนใจโทรมาสอบถามครับเยี่ยมถ่ายดีนะครับ เชิงการสวยนะครับสวาบแคบดีนะครับ ลูกสาวช้างอุดรสมบัติ ครับ แม่เป็นเผือกนะครับลูกสาวช้างอุดรแม่เป็นเผือก โอ้สาวหน่อย เด็กน้อยๆเป็นยังไงหน่อยเด็กน้อยเหมือนนี้นะครับ <laughs> เด็กน้อย
ครับผมแพ็คคู่ได้คู่นี่
แพ็คคู่หลังดับ
ตัวนี้ประมาณปีเดียวกล้วยปีเดียวคุณ
นะครับไฟ
เขาปีว่าท่านบอกตัวนั้นสิบสิบเอ็ดเดือนเนี่ย
นะครับ อ่าสิบสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ตีหลายไว้เด้
นะครับ เจ็ดแปดเดือน
แม่นครับ
ประมาณประมาณนี้แหละพี่น้องครับ
ผู้แม่คอกเดียวกันไปน้องกันเลยครับคุณ
ครับ เอาตัวนี้ตัวแม่ป่ะ เออตัวนี้ตัวผู้นุ่มหน่อยไข่ตรงดีนะครับไข่ตรง
ข้อต้องตัวผู้ตัวแม่ครับกล้วยข้อดีทั้งสอง
นะครับ นะครับ หุ่นโครงสร้างเนี่ยเชิงการดีนะตัวแม่เชิงการดีนะครับ ผู้โคมนี่ไปเท่าไหร่ครับโคมนี่
ราคาขายผมอยู่สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับเอา
ครับผม
สองหมื่น
เอาหน้าคอกเด้อ
หน้าคอกด้วยนะราคานี่นะครับ
ครับผม
สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะราคาหน้าคอกเลย
ครับผมเป็นผู้แม่ ตีแยกกับสิบสองสิบสี่
นะครับ
ห้าร้อย
สิบสองอันนี้สิบสี่ห้าร้อยนะครับ
ครับ กันแยกเป็นตัวเลยกันจะเอาตัวเดียวตัวนี้เอาสิบหก
อ่าอยากเป็นตัวสิบหกคนหมื่นหกราคาเปิดพี่น้องครับ
ครับผม
หน้าคอก
หน้าคอกครับ
ราคาหน้าคอกเด้อนะครับ ครับหารถมาเหมาเอง หรือว่าถ้าไกลๆให้เพื่อนไปส่งกับคุยราคาคุยค่าน้ำมันเอานะครับ
แม่นครับ
ราคาเปิดหน้าคอกนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ
เป็นลูกหลอดทั้งสองครับกล้วยตัวแม่นี่ครับมีข้อดีแล้วครับ
หมื่นหก โครงสร้างดีอยู่นะครับหมื่นหก
ข้อ ข้อเต็มครับ
นะครับ หมื่นหกไม่รวมส่งนะครับ หน้าตาดีนะ
ตัวผู้นี่ครับข้อออกด้วยกันครับ
ครับข้อสามอ่อง
ครับผม
อ่องข้อสวยเนี่ยมัน ใครก็ได้นะครับ นา เป็นควายอ่างนะครับเป็นควายอ่างนะครับโครงสร้างนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้า
หกหนึ่งเก้าเก้านะครับ
ตอนมุกดาหารคือเอาครับ
ห้อยสอนมุกดาหารพี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามมึงนะพี่น้อง ครับ เอาเด็กน้อยพี่น้อง ราคาหน้าคอกนะครับ ไม่รวมส่งราคาไม่รวมส่งหมื่นหกเปอร์เซ็นต์ มีไข่ใส่ไงพี่น้องไข่ไง ไฟใหญ่ แม่ม่านเนาะ ร้อยสี่สิบบวกนะครับแม่ม่านครับ แม่ม่านผมร้อยสี่สิบบวก เจ็ดเดือนไม่ท้องเพิ่นตัวใดนะครับ อ่ะไม่ใช่อ่ะมีใบมีหลอดให้พี่ช้างพี่น้องในท้องเพิ่นนะครับ ในท้องเพิ่นพี่ช้างเจ็ดเดือนสั่นนะครับ แม่ นะครับเอาเรียบง่ามไปดิแม่ นะครับมีใบมีหลอดให้พี่น้องช้างอุดรในท้องนะครับ ก็เหมือนผู้ชมหลายหลายนะ ผู้ชมหลายให้นะ เปิดราคาอะไรไปไหนนำ สี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้องเอาโค้งสายยังไงนะครับสี่หมื่นนะต่อได้ลดได้พี่น้องครับ ท้องเจ็ดเดือน ท้องที่สองที่สามประมาณนั้นท้องที่สองนะครับว่าเขาเขาจะได้กันเดียวนะครับ เขาจะได้กันปีนะครับ ครับ เป็นสื่อพ่อพันธุ์ไปเป็นเสียไปเขาคอกตัวนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
สี่แปดสองสามค่ะ
สี่แปดสองสามนั่นสนใจโทรมาสอบถามดูเอา ไงไงครับ ร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบ สองสี่สิบสามมีอะไรมัน โอ้โอ้โอ้ แม่สาว แม่สาว โค้งสางใหญ่ด้วย ครับ เดี๋ยวมินพยางรอขึ้นไป เบิ่งตัวนี้ เบิ่งกันนะสาว แม่สาวขึ้นไง แม่สาวครับ
แม่สาวครับ
เปิดราคาอะไรไปไหนแม่สาว
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพันนะครับสองหมื่นแปด สาวอ้างลึกดี
สาวสร้างอุดร
นะครับลูกสาวช้างอุดร เอาเด็กหน่อยขึ้นเรียน ว่นนี่ ครับเอาเบิ่งเชิงการเชิงการใหญ่ๆนะครับเชิงการใหญ่นะครับหางยาวดีครับ เล็บก้อนเด็ดแต่งนะครับ ครับลูกสาวช้างอุดรสัน กระดานหลังไงนะครับสวงแคบดีนะครับ ข้อใหญ่ข้อหนาอยู่นะครับ ราคากับพ่อฟังอยู่นะครับ ว่าเล็บไปแต่งเอานะครับ ค่อยยืน
ก็ยังหน่อยอยู่ครับ
ค่อยยังไงนะครับวันเด็กฟันน้ำนมนะครับ ร้อยสามสิบบวก
ครับร้อยสามสี่สามห้า
ร้อยสามสี่สามห้าเป็นไงครับ สาวน้อยฟันน้ำนม สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสี่เจ็ดห้าครับ
เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับสนใจโทรมาสอบถามมาเด้อ เงาเงาแนวใหญ่เงานะครับ สวงแคบดีนะครับ โค้งสางครับ ไป ย่างเหรียญไปอีกรอบนะ ครับ ย่างเหรียญไปเบิ่งทางนี้กันนะเพิ่นซื้ออย่างกันนะครับ ผู้ชมหลายคนนี้ครับหนาแน่นแห้งนะครับ มันขายยัง
สาวปั่น พอพันตายพอพันเห็น
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์อ่างลึกๆค่าจักบาทนะครับพ่อพันธุ์
พอพันพอพัน ผมอยากได้ สองหมื่นแปดครับ
ซ้อแปดนะครับ เป็นอีสานเราเก่านะครับเป็นควายโครงสร้างควายเจ้าเนื้อนะครับ อ่างลึกๆนะครับ ขารอได้เหรอเรียบงามอยู่นะครับ เศร้าแปดมันมา
ยืนดีๆลูกยืนดีๆเพิ่นตาย
ร้อยสี่สิบร้อยสามแปดร้อยสี่สิบดอก ประมาณร้อยสี่นะครับ นุ่มหน่อย เอาไข่ไงไข่ตรงอยู่ ไข่ไงไข่รอไข่ตรงนะครับ
ครับ
ไข่ไง เป็นอีสานเราเก่าแต่ว่าโครงสร้างดีนะครับต่อเขาใหญ่นะครับเป็นควายอ่างลึกนะครับ เป็นควายอ่างลึกนะครับ ข้อใหญ่ข้อหนาดี
โอ้ยใหญ่ไปนาครับใหญ่ไปนาก็จะ
สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามเจ็ดหกห้า
สามเจ็ดหกห้า
สี่สองเก้า
สี่สองเก้านั่นเราสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ เป็นเล็บงามในเล็บดีหมอนี่นะครับ เป็นควายหน่อย เป็นอีสานเราเก่านะครับอีสานเราเก่า นะครับ อ่างลึกๆนะครับ ข้อหนาๆอ่างลึกๆนะครับเล็บเล็บกลมกระลาขาว นะครับเล็บกลมกระลาขาวเป็นควายหน่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเป็นมินนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ ครับ มื้อนี้โอ้เพิ่นเพิ่นจ่ายเงินกันอีกนะครับ คุณนะเพิ่นจ่ายเงินกันอีกนะครับ คึกคัก ครับ ตลาดสมเด็จในมื้อนี้นะครับ ซื้อขายคึกคักนะครับ ซื้อขายคึกคักแห้งนะครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวมีพายางไปเบิ่งตรงทางนี้กันนะครับ เดี๋ยวมินสิพาไปเบิ่งงัวต่อนะครับ พาไปเบิ่งงัวต่อนะครับ ท่านใดที่ต้องการอัปเดตราคางัวนะครับอีกประมาณห้านาทีแอดมินสิพาไปเบิ่งงัว เด็กน้อยมันเรียน <laughs> ครับ ครับอ่ะ อาทิตย์นี้นะครับคึกคักอยู่นะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับคึกคักตลอดเลยนะครับ ครับตั้งแต่เงินหมื่นออก <laughs> อ่ะตลาดปศุสัตว์ก็เฟื่องฟูขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นแต่ดีใจนำเพิ่นอยู่นะครับ ครับ ผู้ชมหลายนะครับซื้อขายของนะหันไปทางใดกับพ่อแต่นับเงินนะครับ ครับหันไปทางใดกับพ่อแต่หมองนับเงินเพิ่นจ่ายเงินกัน เพิ่นนับเงินเพิ่น เฮ็ดใบซื้อขายกันนะครับ เอ่อราคาก็ นะขยับเล็กน้อยนะครับราคาขยับเล็กน้อยนะครับ ตัวถือก็ยังมีอยู่นะครับนะครับควายงามก็เริ่มออกสนามหลายขึ้นนะครับ มีกำลังซื้อเข้ามานะครับควายงามก็เริ่มออกมานะครับ แต่ว่าควายน้ำท่วมก็มีนะพี่น้องนะครับตัวใหญ่ๆราคาถูกๆก็มีนะครับ ใจเย็นๆนะครับเลือก ย่างถามดีๆก่อน ย่างเลาะย่างถามให้มัน คาๆก่อนนะครับค่อยตัดสินใจซื้อนะครับ มีเวลาเบิ่งโดนนี่ดอกนะครับ นะครับแดด แต่มาฮอดแต่เช้าๆกับ แปดโมง เอ่อหกโมงนะครับมาประมาณหกโมงกำลัง